สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะ ไม่ได้มานั่งพูดกันนานแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเปิ้ลก็เลยมีเรื่องจะมาพูดคุยกับทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็คือมีพี่ๆน้องๆของเปิ้ลนะคะ แล้วก็แฟนคลับต่างๆนะคะ ที่เข้ามาถามนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อยู่กันเป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตค่ะ ของหล่น อยู่กันเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือยอดผู้ติดเชื้อที่เยอรมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นแสนคนนะคะ เป็นแสนคนแล้ว แล้วก็ทางบ้านเมืองที่เปิ้ลอยู่เป็นยังไงบ้าง ก็คืออันตรายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะทางเมืองของเปิ้ลนะคะ เมืองเปิ้ลเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ ก็ปกติค่ะ ก็คือทุกคนก็อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ออกไปทำงานถ้าเวลาจำเป็นแค่นั้นนะคะ แล้วก็เปิ้ลก็ไม่ได้ไปทำงานก็เกือบ2อาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็สามีเปิ้ลก็ไม่ได้ไปทำงานเกือบ3อาทิตย์แล้วนะคะ มันก็เลยยังทางครอบครัวของเปิ้ลก็ยังอยู่ธรรมดาอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้มีอะไรนะคะ แล้วก็อาหารข้าวปลาอาหารอะไรนี้ก็ซื้อได้ไม่ขาดแคลนนะคะ ก็คือขอให้มีเงินไปซื้อแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็เรื่องที่ทำงานก็คือของเปิ้ลก็อาทิตย์หน้าก็ไปทำงาน สามีเปิ้ลอาทิตย์หน้าก็ไปทำงานเหมือนกันนะคะ ก็คือเริ่มทำงานได้แล้วนะคะ ก็ทำงานในส่วนของเรานะคะ แต่ว่าบางที่ร้านอาหารหรือว่าอะไรอย่างนี้เขาก็ปิดเหมือนเดิมนะคะ เขาก็ไม่ได้ให้คนเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ให้คนไปนั่งกินร้านอาหาร แล้วก็ไม่มีปาร์ตี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิมค่ะ เป็นแบบปิดประเทศแบบเล็กๆค่ะ ก็ไม่ได้ปิดเยอะ อันนี้ก็คือเป็นของเยอรมันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเปิ้ลจะมาเล่าเรื่องของที่แบบว่าลูกสาวของสามีนะคะมาอยู่ด้วยนะคะ รอบนี้มาอยู่ก็คือเกือบจะ10วันเลยนะคะทำไมถึงมาอยู่ แล้วก็ มาอยู่รอบนี้มีปัญหากันไหม แล้วก็ การปรับตัวการใช้ชีวิตอยู่กับลูกเลี้ยงเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เคสนะคะก็คือเป็นลูกของลูกเลี้ยงของสามีเปิ้ลแล้วก็กับลูกเลี้ยงของเปิ้ลเนี่ยก็คือเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คือเขาอยู่ด้วยกันได้ไหม เด็กๆเขาเข้ากันได้ไหม แล้วก็เปิ้ลอึดอัดไหม เคสอึดอัดไหม สามีเปิ้ลรู้สึกยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเปิ้ลจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็คงอยากรู้แหละค่ะว่าเพราะว่าเราวัฒนธรรมอะไรมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ วัฒนธรรมของคนเยอรมันกับคนไทยก็ไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเป็นสามีภรรยากันมันก็ปรับตัวกันแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาเป็นเด็กวัยรุ่นใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ไม่ได้รู้วัฒนธรรมของเรา แล้วเราก็ไม่ได้รู้วัฒนธรรมของเขาได้ขนาดนั้นของเด็กวัยรุ่นใช่ไหมคะ มันก็เลยต้องมาจูนกันมาปรับตัวกัน แล้วมันมีปัญหาไหม แล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ลูกของสามีเปิ้ลนะคะเขามาอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าที่ตอนนี้ลูกก็คือจบก็คือ high school นะคะ จบ high school นะคะ แล้วก็ ไปทำงานเป็นฝึกงานนะคะ ที่นี่ก็คือถ้าจบนะคะเขาก็ไปฝึกงานได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอจบปริญญาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไปทำแบบว่าฝึกงานไปด้วย เรียนไปด้วยในการฝึกงานนั้นน่ะ ก็คือเรียนในสายงานนั้นแหละนะคะ เขาก็ทำไปด้วยแล้วก็มีเงินเดือนด้วยนะคะ แล้วก็ พอเจอภาวะโควิด บริษัทก็คือให้ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ เขาก็เลยได้หยุดอยู่ที่บ้าน ตอนแรกเขาอยู่ที่บ้านของเขานะคะ ก็คืออาทิตย์หนึ่งนะคะ อยู่ได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ อยู่ไม่ได้นะคะ <laughs> ก็เลยขอมาอยู่กับสามีเปิ้ลนะคะ ก็คือขอมาหามาอยู่ด้วยสัก10วัน อาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ยังไม่ได้ plan ว่าจะนานขนาดไหน เพราะว่าบริษัทของเขาก็คือปิดนานค่ะ ปิดอีกเป็นเดือนๆนะคะ เพราะว่าการที่เขาได้อยู่กับแม่ของเขานั้นนะคะ คือลูกเขาบอกว่าถ้าเขาได้อยู่กับแม่ของเขามันทำให้เขาปวดหัวอะไรเงี้ยค่ะ คือแม่ของเขาจะเป็นพวกแบบ คือเป็นคนเยอรมันสไตล์ค่ะ ก็เขาจะแบบเป๊ะ ค่อนข้างที่จะเป๊ะ ก็คือตื่นต้องเวลานี้ กินข้าวเวลานี้ ต้องทำแบบนี้ เวลานี้ต้องออกมาทำกิจกรรมแบบนี้ด้วยกันอะไรประมาณนี้ คือทุกอย่างต้องเป๊ะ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 แล้วมันเหมือนแบบกดดันทำให้เขาเครียดอะค่ะ กดดันเด็กๆเขาวัยรุ่นเนาะเขาก็อยากจะอยู่แบบสบายๆ อยากจะอยู่แบบอยากจะนอนตอนไหนก็ได้ อยากจะกินแบบว่าก็ในช่วงที่มันไม่ได้ทำอะไรก็อยากจะใช้ชีวิตแบบว่าสบายๆตามที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยค่ะ แต่พออยู่กับแม่อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ ก็จะโดนกดดันเหมือนคล้ายๆอยู่โรงเรียนอย่างนั้นนะคะ แย่กว่าอยู่โรงเรียนอีกเพราะว่าไม่มีเพื่อนใช่ไหมคะ ก็จะโดนกดดันให้ทำนั่นทำนี่ทำให้เขาเครียด เครียดเขาก็เลยแบบว่ามาหาพ่อเขาดีกว่า เพราะว่าเขารู้ว่าที่นี่คือแบบสบายๆ ที่นี่ไม่มีกฎระเบียบ ที่นี่อยู่กันแบบว่าแบบสบายๆ อยู่กันแบบมีความสุข แล้วก็ไม่กดดันใครอะไรเงี้ย ใครอยากทำอะไรก็ทำ ใครชอบอะไรก็ทำไปอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือเขาก็เลยเลือกมาอยู่ที่นี่นะคะ สามีเปิ้ลก็เลยไปรับเขามา แต่ด้วยอันจริงๆแล้วก็คือว่า ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้ามันอยู่คนละบ้านกัน เราต้องมาอยู่ด้วยกันแบบนี้มันไม่ได้ แต่เนื่องจากว่าเขาเป็นลูกของสามีเปิ้ลใช่ไหมคะ สามีเปิ้ลก็ไม่ยอม เขาบอกว่า คือผมก็อยากจะอยู่กับลูก อยากจะเจอลูกของผมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือเขาก็ให้ลูกมาอยู่ด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นการเริ่มต้นที่มาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในจากที่เขาไม่ได้มา3เดือนแล้วค่ะ 3เดือนครึ่งนะคะ ตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสก็คือไม่ได้มาเลยนะคะ เจอกันนานๆครั้งทีนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาเลย แล้วก่อนหน้านี้นะคะ สามีเปิ้ลเขาก็ค่อนข้างที่จะเสียใจที่ลูกแบบว่า ถ้าเขาไม่ได้อยู่ด้วยนี่เขาก็จะไม่โทรนะคะ เขาจะไม่โทรหาสามีเปิ้ล เด็กน้อยเนาะ เด็กเปิ้ลคิดอะวัยรุ่นนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยอยากโทรมาหาพ่อ โทรมาคุยกับพ่อแม่อะไรเท่าไหร่ เหมือนเราเหมือนกัน คิดถึงตัวเรานะคะ เปิ้ลก็ไม่ได้ว่าตอนสมัยเป็นวัยรุ่นเนาะ 16 17 18 นี่กำลังแบบห้าวเนาะ ก็ยังไม่อยากคุยกับพ่อกับแม่เท่าไหร่ อยากคุยกับเพื่อนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ลูกเขาก็ไม่ได้โทรหาสามีเปิ้ลเขาก็น้อยใจเสียใจโกรธแบบว่าอุ้ย คือแบบว่าแทบจะไม่คุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็อาทิตย์ก่อนที่ลูกจะมาลูกก็โทรหาเสร็จหลังจากนั้นลูกก็มาอยู่ด้วย ก็ทำให้สามีเปิ้ลเขามีความสุขมากยิ่งขึ้น คือคนลูกก็คือหัวใจของเขาใช่ไหมคะ เขาก็ต้องแบบว่าคิดถึงลูก หัวใจมันก็เรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอลูกมาอยู่อุ้ยสามีเปิ้ลมีความสุขมาก นอนหลับฝันดีแบบอุ้ยนอนหลับดี คือแบบว่าเขาก็ไม่ต้องไปเครียดเรื่องงาน ไม่ต้องไปทำงานใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดถึงเรื่องลูกว่าอุ้ยทำไมลูกไม่โทรหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เปิ้ลก็ไม่ได้ทำอะไรให้เขามีปัญหา ไม่ต้องเครียดเรื่องเปิ้ล ไม่ต้องเครียดเรื่องเคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ฟูชีวิตมันก็แบบเต็มที่มันก็สบาย มันเหมือนเป็นแบบว่าเป็นช่วงพักผ่อนนะคะ เป็นช่วง holiday ที่ดีที่สุดของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องคิดมาก ได้นอนหลับฝันดี ได้แบบว่าพักผ่อนอยากกินอะไรก็กิน ทำกิจกรรมกับลูกพอลูกมาอยู่นะคะเราก็ทำกิจกรรมด้วยกันเยอะมากเลยค่ะทุกคน เหมือนที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือไปเก็บผักด้วยกันปั่นจักรยานด้วยกันนะคะแล้วก็ตอนเย็นก็คือปิ้งย่างทุกวันนะคะก็คือลูกเขาชอบปิ้งขนมปังปิ้งมัชเมลโล่ใช่ไหมคะเคสก็ชอบนะคะลูกสาวเขาก็ชอบนะคะก็ลงไปปิ้งกันทุกวันแล้วต้องไปทำกินกันข้างล่างทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้อยู่ด้วยกันพอตอนเย็นกลับมานะคะก็มานอนแบบว่าเล่นในห้องกอดกันเล่นกันคือเขาก็จะเหมือนเด็กเลยนะคะพอเขามาอยู่ที่นี่นะคะเขาบอกว่าเวลาเขาอยู่กับแม่แม่เขาไม่เคยกอดเขานะคะมีแต่พ่อที่กอดเขาแล้วเขามาอยู่ที่นี่เขาก็ชอบกอดเปิ้ลแล้วก็ ชอบแบบว่าอยากให้เปิ้ลกอดเขาอะไรเงี้ยอยากให้เปิ้ลแบบว่าให้ความสำคัญกับเขาอะไรเงี้ยค่ะลูกคนโตนะคะเขาเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็พูดถึงมีปัญหานะคะตอนแรกเปิ้ลก็บอกโอ้ยเปิ้ลบอกโอ้ยลูกมาอยู่ตั้งเป็นอาทิตย์แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันนานแล้วเขาเป็นวัยรุ่นเปิ้ลก็ไม่รู้นะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรกลัวแบบว่าเอ้ยมาแล้วแบบ ช่วง holiday ของเปิ้ลเปิ้ลมันจะทำให้ holiday ของเปิ้ลแบบว่า แบบว่าเอ้ยต้องมาแบบว่าดูแลคนเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะเปิ้ลก็อยากพักผ่อนใช่ไหมคะแต่พอเข้ามาอยู่นะคะทุกอย่างโอ้ยสบายสบายไม่ต้องอะไรมากเขาก็ช่วยค่ะเขาโตเป็นสาวแล้วเนาะเขาก็ช่วยค่ะช่วยเก็บจานช่วยทำอาหารช่วยนั่นช่วยนี่เขาน่ารักมากเลยนะคะเขาจะมาถามเปิ้ลตลอดเลยนะคะว่าอุ้ยให้ฉันช่วยอันนี้ไหมให้ฉันช่วยอันนั้นไหมอะไรเงี้ยแล้วก็อยากทำกับเราทุกอย่างนะเปิ้ลหุงข้าวนี่กินข้าวเปิ้ลนะเป็นหม้อๆทุกคนเขาบอกว่าไม่มีข้าวที่ไหนอร่อยเท่าข้าวของเปิ้ลในโลกนี้โอ้น่ารักเนาะเขาบอกว่าเปิ้ลเป็นคนที่หุงข้าวอร่อยที่สุดก็คือคนเราคนไทยทุกคนแหละมันต้องหุงข้าวเป็นใช่ไหมคะมันก็ต้องหุงข้าวได้อะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะเขาก็จะบอกกับเพื่อนบอกกับพ่อแม่บอกกับแม่ของเขาว่า ถ้ามาที่นี่ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดก็คือข้าวเขากินข้าวของเปิ้ลเมื่อวานเปิ้ลหุงสามถ้วยนะคะกินคนเดียวหมดเลยค่ะกินคนเดียวนะคะรอบแรก2จานรอบเย็นมาอีกแล้วก็มื้อเช้าอีกนะคะกินแบบว่าโอ้สุดๆเขากินกับอะไรรู้ไหมคะเขากินกับซอสน้ำจิ้มไก่นะคะกินแค่นั้นแหละค่ะน้ำจิ้มไก่กับข้าวแค่นั้นก็จะไม่กินกับข้าวอย่างอื่นนะคะกินแค่นั้นเขาจะเป็นคนชอบกินแป้ง ชอบกินแป้งแล้วก็ชอบกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยชอบแป้งชอบข้าว ตัวถึงโตเท่าพ่อไงคะตัวสูงตัวโตเท่าพ่อแล้วนะคะแต่ว่าถ้ากินแบบเยอะๆมันก็ไม่ดีเนาะนั่นแหละค่ะ แล้วก็ กับเรื่องมีปัญหาก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะเขาน่ารักแล้วก็อยู่ได้ด้วยดีก็คือถ้าเวลาไหนเปิ้ลอยากอิสระเปิ้ลก็ล็อกห้องอยู่ของเปิ้ลทำนู่นนั่นนี่อะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิ้ลก็ไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรมากก็มีความสุขดีคือแบบว่าเหมือนพอลูกสาวคนโตเข้ามามันเหมือนทำให้แบบว่าครอบครัวมันยิ่งเต็มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่แบบว่าเราก็อยู่กัน3คนก็อาจจะเหงาๆบ้างในบางครั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพอลูกสาวคนโตมามันก็เหมือนมีอะไรต้องทำกันแล้วก็แบบว่ามันเหมือนแบบเต็มมากขึ้นแล้วสามีเปิ้ลแบบเขามีความสุขมากเขาบอกเปิ้ลว่าโอ้ยผมแบบ คือแบบมันเป็นเหมือนครอบครัวที่เขาใฝ่ฝันนะคะเขาบอกว่ามันเหมือนในฝันเขาเลยแบบว่าพอแบบเมื่อวานใช่ไหมคะกลับมาจากไปปิ้งย่างข้างล่างแล้วก็เปิ้ลก็อยู่บนห้องเมื่อวานเปิ้ลไม่ลงไปปิ้งเขาปิ้งทุกวันแล้วเปิ้ลก็ไม่ไหวเปิ้ลก็เลยนอนเล่นอยู่บนห้องคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พากันกลับมาเคสพ่อโอ้ยสามีเปิ้ลแล้วก็ ลูกสาวคนโตนะคะมาก็มาหาเปิ้ลในห้องอู้มานอนกอดกันแบบว่าอู้เขาบอกว่ามันเป็นภาพที่มีความสุขมากเป็นภาพที่แบบเป็นครอบครัวในฝันที่หลายๆคนอยากจะมีแล้วก็เป็นภาพความสุขคือ เลียวนี่เขาก็ไม่ใช่ลูกของเปิ้ลแท้ๆใช่ไหมคะเขาก็แบบโอ้รักเปิ้ลมานี่กอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคสก็กอดสามีเปิ้ลคือแบบว่ามันเหมือนแบบมันเหมือนเป็นความผูกพันที่มันไม่ได้เฟกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ คือมันเป็นใสๆแล้วเราก็เป็นคนโอเคคนน่ารักคนที่แบบอยู่กับใครก็ได้อะไรเงี้ยพอมันอยู่ด้วยกันมันก็เลยมีความสุขเขาบอกว่ากับเมียเก่าเขาเขาก็ไม่เคยแบบว่าไปนอนกอดกันแบบอุ้ยเล่นกันแบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะตอนสมัยที่เขาอยู่ด้วยกันเนาะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มันทำให้เขาแบบมีความสุขเขาก็จะขอบคุณเราเสมอเลยนะคะว่าอุ้ยแบบว่าเออดีจังเลยเนาะที่แบบว่าเลือกเรามาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเคมีมันเข้ากันได้แล้วมันก็อยู่ด้วยกันได้มันไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องมาปวดหัวว่าเรื่องแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเอาลูกไปฟ้องลูกเอาเราไปฟ้องอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนมาก มันจะเป็นแบบนั้นเนาะเพราะว่าลูกเขาก็เป็นสาวแล้วใช่ไหมคะการปรับตัวกับเด็กฝรั่งเนี่ยมันยากมากเลยนะถ้าเกิดว่าเด็กเขาไม่โอเคเด็กไม่ดีอะค่ะทุกคนเขาก็จะแบบมีสไตล์เป็นของเขาแล้วเขาแบบอุ้ยมันคือแบบพวกนี้พูดตรงนะคะเด็กฝรั่งอะพูดตรงแล้วแบบทำอะไรผงผางสกปรกก็สกปรกไปเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบว่าไม่เห็นหัวเราก็คือไม่เห็นหัวไปเลยแต่ดีที่ลูกสาวเขาเป็นคนแบบ ได้สามีเปิ้ลมานิดนึงก็คือจิตใจเขาดีอะไรเงี้ยเขา ก็จะ ถึงจะพูดตรงบ้างในบางครั้งแต่ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะเขามันยังพอรับได้มันไม่ได้ผงผางเหมือนเด็กแบบว่าวัยรุ่นทั่วๆไปอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นแบบนั้นเปิ้ลน่าจะปวดหัวแล้วเปิ้ลเคยอ่านมานะคะพวกแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงที่เป็นสาวแล้วนะคะแม่คนไทยนะคะแล้วก็ลูกเลี้ยงคนเยอรมันนะคะ ลูกที่เป็นสาวแล้วเนี่ยสกปรกคือแบบสกปรกมากก็คือไม่ทำอะไรเลยกินก็ไม่ล้างเอาตั้งไว้ที่โต๊ะคือไม่แช่บ้านไม่เก็บอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เถียงว่าไปแตะต้องเขาไม่ได้พ่อเขาก็จะไปเข้าข้างเขาอะไรประมาณนี้อันนี้คือปัญหาที่มันเจอเนาะพ่อเข้าข้างลูกยังไงก็ต้องเข้าข้างลูกอยู่แล้วใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะแล้วยิ่งอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหากันฉะนั้น การที่เปิ้ลได้มาอยู่ที่นี่แล้วได้ลูกคนนี้ได้ลูกเลี้ยงคนนี้ก็คือโชคดีที่เราไม่มีปัญหากันแบบนั้นถ้ามีแบบนั้นโอ้มันเป็นปัญหาใหญ่นะคะพ่อเขายังไงเขาก็ต้องเลือกลูกเขาเหมือนเราเปิ้ลก็ต้องเลือกลูกเปิ้ลอยู่ดีอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้มีปัญหากันสามีภรรยาก็จะมีปัญหากันนะคะแต่ตอนนี้ก็คือมันไม่ได้มีเป็นแบบนั้นก็คือโชคดีของเราไปนะคะแล้วเขาก็จะ อยากเหมือนเมื่อวานลงไปอาบแดดใช่ไหมคะแดด23องศาร้อนมากสำหรับเปิ้ลแล้วนะ เขาก็จะต้องชวนเปิ้ลลงไปด้วยเปิ้ลก็ลงไปค่ะ ลูกสาวเขาก็ใส่ชุดบิกินี่นะคะนอนอาบแดดข้างล่างนะคะเปิ้ลก็ใส่ชุดเต็มคลุมทุกอย่างกางร่ม <laughs> คือแบบว่าเราแบบว่าคนไทยมันไม่ได้มีอารมณ์ที่จะไปนอนอาบแดดนึกออกไหมคะทุกคนคือแดดบ้านเรามันเพียงพอกับเราอยู่แล้วเราแบบว่าไม่สามารถที่จะอาบแดดได้จริงๆอ่ะเปิ้ลคิดเลยอู้ฟ้าเฟิร์นที่มาหมดแน่เลยถ้าเกิดฉันอาบแบบนั้นอะไรเงี้ยเปิ้ลก็ไปฉีด ให้สามีเปิ้ลฉีดกันแดดให้ฉีดให้ลูกสาว เคสก็ไม่เอาค่ะ เคสก็เข้าร่มค่ะโอ้หนักมาบ้านร้อน อยู่กันได้ประมาณครึ่งชั่วโมง เปิ้ลกับเคสหนีขึ้นข้างบนค่ะ ปล่อยให้ฝรั่งเขานอน นอนเหงื่อแตกกันอยู่ข้างล่าง คือเราถ้าไหนที่เราทำได้เราก็ร่วมกันทำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผละตัวออกมานะคะ ไม่ใช่ไปแบบโอ้ทำทั้งหมดเลย อยู่จนแบบโอ้ไม่ไหวก็ต้องทนอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลก็ทนแป๊บเดียว 15-20 นาทีครึ่งชั่วโมงพอ เอาให้มันได้อารมณ์พอ แล้วก็กลับบ้านมากลับมานอน กลับมาพักผ่อนอะไรของเราไปนะคะ ขอโทษค่ะ พูดไปน้ำมูกก็จะไหลนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ไม่ได้เป็นไข้หวัดไข้เวิร์ดอะไรนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เคสกับพี่สาวเขาเป็นยังไงบ้าง คือเข้ากันได้ดีมากเลยนะคะ เขาจะชอบหยอกน้องนะคะ พี่สาวเขาจะชอบหยอกน้อง แล้วก็ชอบเล่นกับน้องนะคะ ก็เลยทำให้เคสมีความสุขนะคะ เมื่อคืนนะคะ เราก็เลยดูหนังกันนะคะ ดู Frozen ภาค 2 นะคะ เปิ้ลก็ทำป๊อปคอร์นให้กิน เคสก็กิน นั่งกินกันดูด้วยกันทั้งหมด 4 คนเลยค่ะ ดูสามีเปิ้ลก็ดู เปิ้ลก็ดูด้วยนะคะ จนถึงเที่ยงคืนค่ะ แล้วเคสก็นอนกับพี่สาวเขานะคะ เคสคือเขาชอบมาก มีความสุขมากค่ะ พอพี่มาอยู่ด้วย อยากจะตามพี่กลับไปบ้าน ถ้าพี่กลับบ้านก็คือ อยากจะตามพี่กลับไปบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขามีความสุขมากก็คือเข้ากันได้ดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แล้วพี่เขาก็ยอมน้องนะคะ เขาก็มีอะไรเขาก็แบ่งให้น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้องก็ไม่ได้เรื่องมาก เคสเป็นเด็กไม่ได้เรื่องมาก เป็นเด็กน่ารักค่ะ ใครอยู่ด้วยก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ทุกอย่างมันก็เลยลงตัวนะคะ มันก็เข้ากันได้ ไม่มีปัญหาในการที่เขามาอยู่ด้วยนะคะ ก็อยากให้เขาอยู่ต่อไปเรื่อยๆค่ะ เปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดว่าเราต่อไปเรามีบ้านนะคะ ก็คือทำห้องให้ลูกสาวเขาเอาไว้เวลาเขาอยากมาอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือยังไงก็ต้องมีห้องของเขา เพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เป็นคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาถึงเขาไม่ค่อยได้อยู่ เขามาหาเปิ้ลนานๆครั้งแต่เขาก็จะกอดก็จะหอมตลอดเลยนะคะ คือแบบเขาอยากได้ความรักจากแม่พูดถึงนะเขาอยากได้แบบว่าการกอดแต่ว่าแม่ไม่เคยกอดเขาอะไรเงี้ย ก็จะมาแบบว่ากักเกณฑ์ชีวิตเขาต้องทำอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ เด็กเขาก็จะ โหยหาอย่างอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาอยู่กับเปิ้ลก็เหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นอะไรเงี้ย มันก็อยู่ด้วยกันมีความสุขดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีบ้างแหละบางทีแบบพูดแบบเขาพูดมามันไม่โอเค ก็ไม่เป็นไรก็เด็กน้อยเปิ้ลก็คิดว่าไม่เด็กน้อย เขายังเด็กอยู่เดี๋ยวเขาก็เรียนรู้ของการพูดการจาอะไรของเขาไปในอนาคตเองค่ะ ก็เหมือนเวลาเราเป็นเด็กเราก็ไม่ได้คิดอะไรทั้งหมดในการพูดใช่ไหมคะ อย่างนั้นแหละ ก็นี่ก็มาอัปเดตให้ฟังนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ อยู่บ้านอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ยังไงก็ดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลคนในครอบครัว ดูแลคนที่ตัวเองรักด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เกือบจะยาวแล้วนะคะ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน